อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะชวนคุณผู้ชมไปดูกันต่อนะคะขยับไปที่ภาคเหนือค่ะ ในพื้นที่ก่อนหน้านี้เคยมีการขอสัมปทานเหมืองแร่และระเบิดหินเพื่อการทำอุตสาหกรรมจำนวนกว่า 114 ไร่เลยนะคะโดยขณะนี้อยู่ในกระบวนการรับฟังความคิดเห็นแล้วก็มีความเคลื่อนไหวสื่อสารออกมาจากพื้นที่ค่ะ หมุดนี้คุณมิกธนกฤตต้นฟ้านะคะคุณมิกเล่าว่าเมื่อวันที่ 21 สิงหาคมชาวบ้านชุมชนลุ่มน้ำลา 3 ตำบลค่ะก็คือตำบลแม่ลาหลวงสันติคีรีแล้วก็แม่โถอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนรวมตัวกันค่ะคุณผู้ชมยืนยันเจตนารมณ์ว่าชาวบ้านเขาไม่เอาเหมืองแร่ฟลูออไรด์ทำพิธีกรรมตามความเชื่อรือกระเจอจิเปอร์ตรอเกอจ่าเป็นพิธีกรรมบวชป่าหรือว่าบวชธรรมชาติค่ะพิธีกรรมนี้เป็นพิธีกรรมที่จัดตามความเชื่อ3ความเชื่อนะคะทั้งความเชื่อดั้งเดิมของชาวกะเหรี่ยงความเชื่อแบบพุทธแล้วก็แบบคริสต์ค่ะมีการจัดทำแผนที่การใช้ประโยชน์จากทรัพยากรโดยกลุ่มเยาวชนด้วยเพื่อแสดงถึงความสำคัญและความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่นอกจากประกอบพิธีทางศาสนาแล้วเขาคุยกันนะคะแลกเปลี่ยนข้อเสนอและบทเรียนประสบการณ์รวมถึงผลกระทบจากการทำเหมืองแร่ในพื้นที่ต่างๆที่มีการไปละเมิดสิทธิชุมชน พวกเขาต้องการให้มีการทำการประเมินผลกระทบด้านสังคมสิ่งแวดล้อมที่ชุมชนควรจะเข้าไปมีส่วนร่วมค่ะที่สำคัญคือต้องรับฟังความคิดเห็นของชุมชนก่อนที่ขั้นตอนสุดท้ายชาวบ้านเขาอ่านแถลงการแสดงจุดยืนของชุมชนลุ่มน้ำลาคัดค้านสัมปทานเหมืองแร่ในพื้นที่นะคะลองไปฟังเสียงนี้จากเครือข่ายสื่อชนเผ่าพื้นเมืองรายงานมากับ C-site ค่ะ
มาทำพิธีเลี้ยงดอยเนาะวันนี้ก็มีด้วยต้นไม้นะมีสัตว์ป่ามีความหลากหลายในพื้นที่เหมืองแร่นะเรามาทำพิธีเลี้ยง แล้วก็ขอเจ้าที่เจ้าทางให้คุ้มครองดูแล
ฝากให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้ที่มีอำนาจครับช่วยสนับสนุนแล้วก็ ช่วยเป็นกระบอกเสียงของชาวบ้านด้วยนะครับช่วยครับแล้วก็ให้ความยุติธรรมแก่ชาวบ้านนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดมีเหมืองเข้ามาก็อย่างที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีความเปลี่ยนแปลงครับแม้กระทั่งวิถีชีวิตแล้วก็การใช้ชีวิตต่างๆของชาวบ้านก็จะมีความเปลี่ยนแปลงทั้งหมด
สำหรับพื้นที่ป่าชุมชนลุ่มน้ำลาบริเวณจัดพิธีกรรมค่ะเคยมีการทำสัมปทานเหมืองแร่ฟลูออไรด์มาครั้งหนึ่งแล้วนะคะช่วงปี 2512 ถึง 2538 มันส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมผืนป่าและแหล่งน้ำเป็นบริเวณกว้างนี่คือภาพบริเวณพื้นที่ที่เคยเกิดเหมืองแร่ฟลูออไรด์ค่ะและหากมีการทำเหมืองในพื้นที่อีกครั้งแน่นอนชาวบ้านกังวลใจถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นเพราะถ้าคุณผู้ชมดูในภาพเต็มไปด้วยความเขียวนี่เป็นพื้นที่ป่าต้นน้ำและมีชุมชนอยู่บริเวณนั้นด้วยนะคะในช่วงเวลา